สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1จัดโครงการอบรมการประชาสัมพันธ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารหน่วยงานและสถานศึกษาสู่ความเข้มแข็งครับ ที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1นายธนกรงามชมพูผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการประชาสัมพันธ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารหน่วยงานและสถานศึกษาสู่ความเข้มแข็งโดยมีนายรัศมีวงศ์ปทุมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1เป็นผู้กล่าวรายงานครับ เนื่องจากการประชาสัมพันธ์นั้นเป็นหัวใจสำคัญของทุกองค์กรคือการให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงทั่วถึงเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานตลอดจนประชาคมโลกโดยการใช้กระบวนการประชาสัมพันธ์ตามหลักวิชาเป็นแนวทางในการปฏิบัติทั้งนี้ต้องยึดถือผลประโยชน์ของหน่วยงานองค์กรประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญและถูกต้องชอบธรรมเป็นหลักมิใช่เพื่อผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1จัดทำโครงการนี้ขึ้น ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์แนวทางการพัฒนาศักยภาพการประชาสัมพันธ์สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษารอบ 2 และเป็นการเตรียมองค์กรสู่ประชาคมอาเซียนโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาและสร้างเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ให้ครอบคลุมพื้นที่หน่วยงานในสังกัดเน้นย้ำบทบาทหน้าที่ของผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนและหน่วยงานให้ชัดเจนถูกต้องทั่วถึงตลอดจนการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์การบูรณาการสื่อสารและทรัพยากรการประชาสัมพันธ์ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและเพื่อให้ความรู้เทคนิค